สวัสดีครับผมก่อนคนกาฬสินธุ์นะครับ วันนี้จะมาอัปเดตโรคของแมลงปากดูดนะครับ ที่เข้าองุ่นสวนหลังบ้านของผมนะครับ ก็คือเป็น พวกปากดูดที่ดูดแล้วเป็นจุดๆค่ะเป็นเพจแมลงเพลี้ยไฟนะครับ ก็คือ ผมได้ทำการฉีดพ่น แอลกอฮอล์ครับ แต่ก็ได้ระดับหนึ่งก็คือ แอลกอฮอล์จะเป็นตัวรักษาโรคที่เกิดจากเพลี้ยไฟนะคือไม่ได้ป้องกันให้ เพลี้ยไฟเข้านะครับ แล้วผมก็ได้ทำการ ใช้ ปูนแดงนะครับ แช่น้ำ1 นิ้วโป้งมือ บวกกับยาเส้นนะครับ แช่น้ำทิ้งไว้ นะครับกะประมาณ ที่เหมาะสมนะครับ แล้วก็ผสมแอลกอฮอล์นะครับเป็น3ตัวแล้วก็ ใช้ ซันไลต์นะครับเป็นตัว จับใบแทนนะครับ แยกสาร นี่ครับก็ฉีดพ่นเมื่อคืนนี้ครับ ดูครับ ก็แอลกอฮอล์จะเป็นตัวรักษา กำจัดเชื้อรานะครับ ก็คือ ที่แน่ๆก็ ไม่ได้กำจัดแมลงนะครับ ไม่ได้ ก็เลยผมก็เลยเพิ่มเป็น ปูนขาวกับน้ำยาเส้นหมักนะครับ ฉีดพ่น วันเว้นวันนะครับ ดู สถานการณ์ตามหน้างานนะครับ ครับ ก็คือผมนึกว่ามันจะหยุดแต่มันก็ ตรวจแปลงตอนเช้าหรือ 2-3 วันมาตรวจที่ก็ จะเริ่มเป็นนะครับ นี่ครับ นี่ยังไม่เข้าเท่าไหร่นะครับ ก็คือป้องกันไว้ทันครับ นี่ครับ มันจะเป็นลาย จุด เป็นจุดแล้วก็หาย แล้วก็เป็นอีกก็คือ ผมไม่ได้ กำจัดแมลงนะครับ ก็คือผมรักษาแต่เฉพาะตัวนี้นะครับ ที่ใช้แอลกอฮอล์รักษานะครับ ก็ตัวนั้นผมใช้ ยาเส้นกับ ปูน เคี้ยวหมากครับ ปูนแดงบ้านเราแช่น้ำแล้วก็ผสมแอลกอฮอล์ โดยใช้ซันไลต์เป็นตัว แยกสารนะครับ นี่ครับก็ ฉีดไปแล้วนะครั้งหนึ่งเมื่อคืนนี้ครับรอซ้ำอีกคืนนี้เพราะว่าผมจะฉีดพ่น วันต่อวันนะครับ2 ครั้งครับ หรือจะฉีดวันเว้นวันก็ได้ครับ นี่ครับ ตอนแรกมันหายไปแล้วครับ ทีกลับมาเป็นอีก ผมก็เลยเพิ่ม ยาเส้นแช่เข้าไปอีกนะครับ เพราะว่ายาเส้นก็มีสารที่ทำให้แมลง อันนั้นได้นะครับ ไม่กำจัดก็ป้องกันไม่ให้มา เกาะและทำการดูดนะครับเห็นไหมดูดมันลุกลามไป ก็คือใช้แอลกอฮอล์รักษาตัวนี้ แต่ไม่ได้ป้องกันไม่ให้ แมลงเข้านะครับ ก่อนอื่นก็ ผมจะรักษาให้หายก่อนแล้วค่อยตัดนะครับ ให้มันเป็น ไม่ให้มี สี เหลืองลุกลามอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับ นี่ ทำการฉีดพ่นนะครับ เพราะว่าองุ่นเรา ปลูกกลางแจ้งนะครับปลูกกลางแจ้งมันจะมี ปัญหาเรื่องโรค และแมลง มากกว่าเราปลูกใน โครงหลังคานะครับโครงหลังคาเราก็ดูแลรักษา แค่ป้องกันมันก็อยู่แล้วครับถ้ามีโครงหลังคา นี่ครับองุ่นที่ มีอยู่2ต้นครับขอแบกเอาปอครับ พอให้มีให้ดู นี่ครับผลการฉีดพ่นป้องกันเชื้อรา ขอแนะนำนะครับ คนที่ปลูกองุ่นนะครับ ให้ เข้าตรวจสวนทุกเช้านะครับ เพราะว่า องุ่น มันจะตอบสนองทางใบนะครับ ก็ผลตอบรับก็ ผมจะทำให้เป็น สวนปลอดสารนะครับไร้สารตกค้างครับ นี่ก็รอนะครับ45 วันรู้ผล นะครับ ก็คือต้นตอก็เป็น รุดเพลตนะครับ เฮ้ยไม่ใช่ครับเฟรม ก็คือไปต่อนะครับก็คือไม่มีการเจริญเติบโต ก็ ยึดสั้น การแตกตาดอกก็ ไม่มีผลตอบสนองนะครับ นี่ก็ผมได้ทำการ เอาใบที่ เสียหายเยอะออกก่อนแล้วก็เหลือให้ใบ เพราะว่า ผมจะเอาใบออกแล้วที่นี้ นี่นะครับการ เพิ่มใบนะครับก็คือให้มันแตกต่างอย่างนี้ครับแล้วก็เด็ดทิ้ง ให้เหลือใบเดียวก็เป็นใบ สังเคราะห์แสงแทนอีกใบนี้ได้ครับ ถ้าใบนี้ เราจะออกก็ได้ครับเพราะว่าตัวใบนี้ทดแทนมาแล้วนี่ครับก็คือ สร้างใบทดแทนใบเก่า ไม่ต้องกลัวว่า เราตัดทิ้งจะไม่มีใบแทนนี่กำลังเกิดขึ้น ตาข้างเราสามารถเก็บใบ ไว้หนึ่งใบนะครับ มันก็พอตัดทิ้งมันตัวนี้ก็ขึ้นโต มันก็เท่าเดิมครับ เดี๋ยวก็คือสร้างใบแทน ใบที่เสียหายอย่างนี้ผมก็จะตัดทิ้งให้หมดนะครับ ก็คือแตกตาข้างก็จะทำเหมือน ตัวนี้นะครับ เนี่ย ให้เหลือใบเดียว เอาไว้สังเคราะห์แสงเผื่อใบนี้ เราอาจตัดทิ้งหรือ รักษาหายแล้วมันไม่สวยเราก็ตัดทิ้งได้เลยนะครับ นี่ครับก็คือสร้างใบตัดสร้างใบแทน เก่าใบเก่าที่เสียหาย ที่เกิดจากโรคแมลงปากดูดนะครับ นี่ครับ ก็ ผม การปลูกองุ่นนะครับ ถ้าเราไม่พึ่งสารเคมี 100% จะปลูกยากอยู่นะครับ การดูแลรักษาจะดูแลยากเพราะว่าถ้าเราจะ เอาแต่ ไอสาร ไม่ใช่สารเคมีมา ดูแล ก็ได้ครับแต่มันต้อง เพิ่มความถี่ของรอบขึ้นไปหน่อยนะครับ นี่นะครับองุ่นผมอีกวันที่ 5 ก็ครบ 60 วันนะครับหลังจากพ้น กิ่งนะครับ สำหรับ FC ที่ว่าผมแพนกล้องแล้วก็ขอโทษขออภัยไว้นะที่นี้ด้วยนะครับเดี๋ยวจะ ทำการ ปรับปรุงแก้ไขนะครับแล้วก็ กำลังสั่งอุปกรณ์เสริมนะครับ ครับท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผิดพลาดประการไหนก็ขอโทษขออภัยด้วยนะที่นี่ด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับ